ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลแห่งอาชีพนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับ ร้อยตำรวจโทนิรันดร์ฐานะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากทราบชื่อและประวัติส่วนตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ชื่อ ผมชื่อร้อยตำรวจโทนิรันดร์ ฐานะครับ ตำแหน่ง เป็นรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรารมณ์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าเสมียนคดี ธุรการงานคดีครับ
ค่ะ และอยากทราบประวัติการศึกษา
ประวัติการศึกษานะครับ ก็เอาเอาเริ่มมัธยมเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
มัธยมก็เรียน อยู่ที่โรงเรียนกันทรารมณ์ครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนกันทรารมณ์ จบ เป็นมศมศรุ่นสุดท้ายครับประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสามหรือถึงหรือยี่ หรือยี่สิบสี่นี่แหละครับประมาณนี้ หลังจากนั้นจบมศสามที่โรงเรียนกันทรารมณ์เสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อที่ วิทยาลัยเกษตรกรรมจังหวัดศรีสะเกษ จบระดับชั้นปวช หลังจากนั้น ก็ก็ไปสมัครสอบเป็นนักเรียนพลตำรวจอยู่ที่โรงเรียนตำรวจภูธรสามนครราชสีมาจบ เรียน อยู่หนึ่งปีก็จบ เป็นนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่สามสิบแปด แล้วก็หลังจากนั้นก็มาบรรจุครั้งแรกอยู่ที่ อำเภอคูขันครับจังหวัดศรีสะเกษครับอยู่จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ย้ายมาอยู่ที่โรงพัก สถานีตำรวจภูธรกันทรารมณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนจนถึงวันนี้ครับก็ก็สิบปีกว่าปี
ค่ะ ค่ะ และอยากทราบรายได้ต่อเดือน
รายได้ รายได้ตอนบรรจุใหม่ๆเป็นตำรวจ รับเงินเดือน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทครับสมัยเป็นเป็นพลตำรวจ บรรจุครั้งแรก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทก็ เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆแต่จนปัจจุบันก็ประมาณ สาม สามหมื่นต้นๆครับไม่เยอะครับ แต่รับจริงก็คงไม่ถึงครับ
แล้วความก้าวหน้าในหน้าที่การงานล่ะคะ
ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ แต่ก่อนก็เป็นตำรวจเป็นเป็นชั้นประทวนครับก็ ก็ไปเรียนช่วงช่วงที่รับราชการเป็นตำรวจก็ก็เรียนมสธนะครับเรียนจบมสธ หลังจากนั้นก็ก็ไปสอบเป็น สอบเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรสอบอยู่หลายเที่ยวครับ สอบอยู่หลายครั้งแล้วก็มาสอบได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอบ จบแล้วก็มาติดว่าที่ร้อยร้อยตำรวจตรี และบรรจุอยู่อยู่ที่เดิมครับที่สถานีตำรวจภูธรกันทรารมณ์ ตอนนี้ก็ ติดยศร้อยตำรวจโทครับ แล้วก็ ปีนี้ปีหกสองคาดว่า ประมาณกลางกลางปีก็คงจะเลื่อนเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกแล้ว
ค่ะ อยากทราบแรงบันดาลใจที่มาทำงานนี้ค่ะ
แรงบันดาลที่มาทำงานก็ มีความรักครับอยากอยากเป็นตำรวจครับเพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชน เป็นเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ จะได้ช่วยเหลือประชาชนให้ให้มีความสุข มีมีความอยู่ดีกินดีมี ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ก็อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอ่าร้อยตำรวจร้อยตำรวจโทนิรันดร์ฐานะนะคะที่ให้ความกรุณาในการสัมภาษณ์บุคคลในอาชีพวันนี้ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็อ่าสุดท้ายนี้ อ่าพวกเราขอจบการสัมภาษณ์บุคคลแห่งอาชีพเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ